ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงโมราต้าชี้มิลานเฮแน่หากว่ามีอีกสักห้านาทีนะโดยอัลวาโร โมราต้านะผมที่เคยมีข่าวว่าจะย้ายมาอยู่ที่แมนยูนะฮะกองหน้าของเอซีมิลานเชื่อว่าทีมอาจอยากจะถึงคว้าชัยชนะได้แน่นอนหากว่ามีเวลาอีกสักห้านาทีให้กับเขาหลังเสมอกับโตริโนไปสองต่อสองศึกกันโชเซเรียอิตาลีนัดเปิดสนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยปีศาจแดงดำตามหลังไปก่อนสองประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของมาตริกเทียวก่อนดูวานซาปาต้าจะยิงเพิ่มให้ผู้มาเยือนจนกระทั่งเกมดำเนินการมาถึงนาทีที่แปดสิบเก้าเมื่อโมราต้าจะเป็นคนจุดประกายความหวังด้วยการตีไข่แตกก่อนที่ทางด้านของโนอาโอคาฟอร์ตัวสำรองจะมาตามตีเสมออีกประมาณ เก้าสิบบวกห้า นาทีซึ่งโมราต้าเปิดเผยผิดหวังที่การประเดิมสนามเกมแรกไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะพร้อมชี้ว่าหากยังคงมีเวลาอีกสักห้านาทีทีมจะยิงประตูชัยในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ โดยมันไม่ใช่การประเดิมสนามที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าเรานั้นไม่ได้รับชัยชนะและก็ต้องการที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปในครั้งนี้โมราต้าได้กล่าวกับหน้าของสกายสปอร์ตอิตาเลียผมคิดว่ามันยังคงจะส่งข้อความอะไรออกไปได้เพราะทีมเรียกว่าแทบจะแพ้ไปแล้วแต่เราเองนั้นยังกลับมาได้ถ้ามีเวลาอีกสักห้านาทีให้เราเล่นคงชนะไปแล้วในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเราต้องกลับไปทำงานที่บิบราเนโรและก็เปลี่ยนความคิดของเราใหม่เพราะเรานั้นจะไปต้องเก็บชัยชนะที่นี่ในครั้งนี้ให้จงได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเทนฮากยกนิ้วชมคาเซมิโร่สุดสำคัญกับแผงกองกลางของแมนยูในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยกันนี้ทางด้านของอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชของแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวชื่นชมคาเซมิโร่ห้องเครื่องมากประสบการณ์ชาวบราซิลว่าเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของแผนมิดฟิลด์ของปีศาจแดงเทนฮากได้กล่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้บอกว่าเขามีความสำคัญอย่างยิ่งฐานะกองกลางเขายอดเยี่ยมทั้งในยามที่มีบอลและก็ในยามที่ไม่ได้ครองบอลซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงการแย่งบอลการเข้าสกัดบอลการเข้าปะทะและก็การเล่นกับบอลซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่มิดฟิลด์ควรจะต้องมีในเวลานี้ เขาแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดแบบที่เรานั้นเคยเห็นมาก่อนอยู่แล้วใช่แล้วนี่คือคาเซมิโร่ที่เราทุกคนนั้นชื่นชอบเทรนเนอร์ในวัยห้าสิบสามปีรายนี้ก็ได้กล่าว โดยตลอดช่วงที่ผ่านมาคาเซมิโร่เองก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับสโมสรในศึกทางด้านของโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียมาโดยตลอดนะโดยการรายงานข่าวอ้างเด่นว่าแมนยูพร้อมที่จะปล่อยตัวออกไปหากว่าได้ราคาที่เหมาะสมแต่ว่าล่าสุดนั้นจากฟอร์มที่เคยยอดเยี่ยมในเกมที่เอาชนะฟูแล่มมาได้หนึ่งต่อศูนย์นั้นดูเหมือนว่าทางด้านของเทนฮากอาจจะต้องเก็บเพิ่มเขาเอาไว้สักหน่อยที่จะร่วมทีมต่อไปในครั้งนี้ สำหรับดาวเตะแซมบ้าในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ซึ่งเหลือสัญญากับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นั้น ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปรวมทุกรายการทั้งสิ้น แปดสิบห้า เกม และก็ซัดไปถึง สิบสอง ประตูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้คาเซมิโร่นะฮะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะย้าย เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลิเวอร์พูลงานเข้าซะแล้ว แมนยูพร้อมจะปาดหน้าคว้ามามาดาวินชรีแม้ว่าตกลงส่วนตัวในครั้งนี้กันได้แล้วก็ตามทีโดยการนี้ทางด้านของเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อแมนยูพร้อมที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลในการคว้าจอร์จี้มามาดาวินชรีที่ตกลงส่วนตัวได้แล้วหากเข้าล็อกหนึ่งเงื่อนไขในครั้งนี้โดยงานนี้ทางด้านของเดอะบินเดอร์นะฮะสื่อชื่อดังเมืองผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่าแมนเชสเตอร์เองนั้นพร้อมจะเปิดศึกในการแดงเดือดนะฮะกับลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยหวังจะปาดหน้าคว้าจอร์จี้มามาดาวิชรีผู้รักษาประตูบาเลนเซียมาเสริมพักก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจอร์จี้มามาดาวิชรีเนี่ยแจ้งเกิดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โชว์ฟอร์มเป็นว่าเล่นจนพาทีมชาติจอร์เจียที่เข้ามาเล่นรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่ออย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมทัพรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับจอร์จี้มามาดาวิชรีได้แล้วเหลือเพียงตกลงค่าตัวกับบาเลนเซียซึ่งตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทแต่ว่าล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุว่าอาจจะโดนแมนยูปาดหน้าไปแทนก็เป็นได้โดยการรายงานเปิดเผยนะว่าจอร์จี้มามาดาฟิชรีนั้นยังคงเปิดกว้างอย่างมากกับการย้ายไปที่แมนยูแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อปีศาจแดงขายผู้เล่นออกไปในครั้งนี้ก่อนนะหลังทุ่มเงินเสริมทัพหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งโจชัวเซอร์ซีเรนนี่โยโรมัชไทเดริกและก็ดุแซมาซารุยโดยแหล่งข่าวระบุเลยนะว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้แมนยูนั้นปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าตัวจอร์จี้มามาดาวิชรีอยู่ที่การปล่อยเจดอนซานโชออกไปซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงและล่าสุดเองนั้น เจ้าตัวก็ไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลที่ชนะฟูแล่มหนึ่งต่อศูนย์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแดงเดือดนอกสนามงานนี้ใครจะได้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขอชำแหละสักหน่อยสี่แข้งใหม่ป้ายแดงพร้อมแผงฤทธิ์ในพรีเมียร์ลีกปืนใหญ่ได้ของแรงผีแดงแซงทุกทีมโดยวิเคราะห์เจาะลึกสี่นักเตะที่เพิ่งจะตบท้ายมาย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาสร้างผลกระทบอะไรให้กับหนึ่งในเวทีฟุตบอลที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกโดยการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วเมื่อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งซึ่งหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงเวลาก่อนจะเปิดฤดูกาลแบบนี้ก็คือตลาดนักเตะนั่นเองก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ มีหลายทีมมีการเสริมทัพเข้ามาอย่างคึกคัก บางทีมก็ยังไม่ได้ขยับแม้แต่นิดเดียว คงไม่ต้องพูดถึงนะว่าเป็นทีมอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าถ้าทีมนั้นเริ่มเดินหน้าเสริมทัพเมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่จะนำมาเสนอทุกคนในวันนี้ก็คือบรรดานักเตะที่ตบเท้าย้ายเข้ามาค้าแข้งยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกว่ามีใครน่าสนใจน่าจับตามองกันบ้าง และจะเข้ามาสร้างผลกระทบให้กับทีมพวกเขาได้ยังไงนะ เริ่มกันที่ริคาโด การาฟิโอรีที่ย้ายจากโบโลญญามายังอาร์เซนอลด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโร ถ้าใครติดตามฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็จะรู้ได้เลยนะว่าทีมชาติอิตาลีผลงานผิดหวังที่สุดแล้ว ทั้งการทำทีมของบรูซาโน สปาเรติ สปาเรติที่จับต้นชนปลายไม่เจอ นักเตะที่พาทีมคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พากันฟอร์มตกกันหมดนะฮะ แต่สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสิ่งเดียวที่จากอิตาลีชุดนี้ก็คือ ริคาโด คาราฟิออรี กองหลังที่ทำได้ทุกอย่างทั้งเกมรับ และก็โดยเฉพาะเกมรุกที่กระชากแหวกกลางสนามขึ้นมา แถมยังสร้างโอกาสให้กับเกมในเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยด้วยความครบเครื่องระดับนี้ เขาจะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในแผงหลังของมิเกลอาร์เตต้า ซึ่งเดิมทีก็มี สาม ตัวยืนอยู่แล้ว อย่างฝั่งขวามีเบนไฟ ตรงกลางมีวินเลียมชาริบา และก็การาเบียลมากันเยส ต่อมาถัดมาก็จะเป็นโจชัวเซอร์ซีที่มาจากทางด้านของโบเรนยา เช่นเดียวกับทางด้านของคาราฟิโอรี มาอย่างแมนยูด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งตามจริงแล้วนักเตะก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร แต่แมนยูยอมจ่ายเยอะกว่าเล็กน้อย เพื่อจะผ่อนจ่ายประมาณ สาม ปี โดยเชลซีเนี่ยถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาแรกของทีมนับตั้งแต่กลุ่มทุน อี ดี ออส ของเซอร์จิม ราคิฟ เข้ามาซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ได้รับมอบหมายจากตระกูลเกลเซอร์ ให้บริหารสโมสรในด้านฟุตบอลแบบเต็มตัว ซึ่งเขาก็จะเข้ามาแข่งขันเบียดแย่งตำแหน่งศูนย์หน้าตัวจริง ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง กับทางด้านของรัสซุสฮอยรุนอย่างแน่นอนนะในเรื่องของค่าตัวเราเองก็ยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะขึ้นมาเป็นตัวหลักหรือว่านั่งเป็นตัวสำรอง แต่ถ้าเทียบกับดีกรี สิบเอ็ด ประตู ห้า แอสซิสต์ จาก สามสิบสี่ นัดแล้ว สิบสองจุดห้า ล้านยูโรก็ถือว่าสมราคากับกองหน้ารายนี้ อันที่จริงราคาของฮอยลุนที่ย้ายมาที่แมนยูยิงให้กับทางด้านของอาตาลันตาไปแล้ว เก้า ประตูจากทั้งหมด สามสิบสอง นัด มันก็ควรที่จะประมาณเอ่อเซอร์ซีนั่นแหละครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่มีค่าฉีกสัญญา สุดท้ายค่าตัวเลยไปจบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ รวม add-on คือประมาณ แปดสิบสี่ ล้านยูโร หรือก็คือ สอง เท่าของเซอร์ซีนั่นเอง ถ้าได้เทียบกับดีกรีเอากันจริงๆนะฮะ ถ้านับตอนย้ายมาที่แมนยู เซอร์ซีก็น่าจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ถ้าในแง่ของนาทีในการลงสนามจำนวนประตูแล้วคือฮอยรุนเนี่ยยังไม่ใช่ตัวหลักของอาตาลันตาด้วยซ้ำไป แต่ทางด้านของเซอร์ซีคือพาโบโลญญาจบที่ ห้า ไปแล้ว ในการเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบ หกสิบ ปีอีกด้วย ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นชองแคร์โตดิโบที่ตบเท้าจากนิชมาร่วมทัพเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาด สี่สิบ ล้านยูโรเดี๋ยวนี้ทั้งหมดทั้งมวลยกมาความน่าสนใจอยู่ที่ปราการหลังเบอร์หนึ่งในลิสต์รายชื่อเป้าหมายของแมนยูเลยชื่นชอบนะฮะทางด้านของเขาเป็นอย่างมากและมีข่าวกันแบบข้ามวันข้ามปีแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นสาเหตุมาจากเรื่องของเจ้าของทีมเซอร์จิมแรดคลิฟเศรษฐีอังกฤษที่ซื้อหุ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนยูพร้อมรับหน้าที่บริหารทีมไปในตัวเนี่ยคือผู้ถือหุ้นของนิชเหมือนกันทำให้ยูฟ่าไม่อนุมัติดีลนี้ให้เกิดขึ้นเนื่องจากพวกเขามีกฎว่าสองสโมสรที่มีผู้ถือหุ้นคนเดียวกันและลงแข่งขันในฟุตบอลยุโรปในรายการเดียวกันห้ามทำการซื้อขายนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ